แต่จริงๆผมยังไม่เคยกินเจ๊ไฝนะรอพี่ต้าห์อู๋พักเออหรือว่า ยังไง
ไปซะ
ไปซะ
ไม่เจ๊ไฝอยู่ที่ไหน
นี่ก็นับว่าเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่าอารมณ์แบบทำงานแบบ ออนออนออนพี่อู๋ พี่อู๋
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
จักรจี้
โอเคครับจาจีก็คือไม่ขำนะ challenge
ห้าเพลงเริ่มคือเริ่มเลยนะห้า สี่สามสอง เห็นบ่อยแล้วหน้านี้
นี่คือแกงตัวเองแบบไม่
เนี่ยพี่มองหน้าโรถตลอดเลยนะ เออผ่านมาสามสิบเจ็ดวิแล้วครับเอาโรยทำให้อู๋แบบยิ้มหรือหัวเราะไม่ได้เลยทุกคน
เออพี่อู๋
น่ารักเป็นไปหมด
พี่อู๋ ยอม อะไร
อ่านอ่านอ่านคอมมีคอมเมนต์
อะไรอ่ะออนออนออนพี่อู๋ พี่อู๋ เอ๊ะ
ตลกตลกอ่ะเอารถทำไปได้หนึ่งนาที นี่นะ อ่ะ ต่อไปพี่จะทำไปเอารถเอารถดูหน้า เริ่มแล้วนะ หนึ่งสองสาม อย่างสีเหลือง เยลโล่ อุ้ยคนบ้าอะไรทำหน้าอย่างเงี้ยยังน่ารักเลยอ่ะ ตึ๊กตึ๊กตบลุมเอารถพี่เลยจะบอกเอารถพี่เลยจะบอกเอารถพี่เลยจะบอก มันน่ารักเต็มไปหมด โอ้ ไม่เป็นไรนะ โอ้ มันคือคำที่คาดครับทุกคน เออแค่แหมแค่พูดแค่นี้ทำมาเป็นไม่บอกหรอกว่าอะไรเออพี่อู๋ชนะดิพี่อู๋ทำให้ยิ้มได้แค่ยี่สิบเจ็ดวิเอง เอารอใช้ตั้งหนึ่งนาทีหนึ่งวิ พี่อู๋แกล้งน้อง บอกรักน้องเหรอไม่บอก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 
เออ มีอะไร
อ๋อ
บอกเลยเออ เออ เออ
อะไรนะ อ๋อพี่อู๋แพ้อะไรอ่ะพี่อู๋แพ้เอ้า
เออ
เอ้า
บอกเลยเห็นไหมพี่อูแพ้
เอ้า เอ้า แพ้อ๋อ
ใช่ ใช่
เอารถเตรียมอุปกรณ์อะไรมาแกล้งพี่อะ
มีครับ
เอารถเตรียมไม่อย่ามายุ่ง
เอารถเอารถมีอุปกรณ์มาแกล้งครับทุกคน
อย่ามายุ่งอะไรอะ
เอารถมีอุปกรณ์มาแกล้ง
เอาว่าอย่ามายุ่งกับอุปกรณ์พี่ เออ ไปหาของตัวเอง
พี่โอ
ไม่
ได้
จริงนะ โยมรถทุเรศ อะไรอะพี่อู๋แพ้แล้วไง
เอารถเตรียมอุปกรณ์มาครับจริงๆทุกคน
ไม่เอ้ย มัดจุกมันหนังยางก็ไม่มี นะดิ
เออ บอกเลย ทุกคนอยากเห็นเอารถทำอะไรที่ต้าห์อู๋
เอาล้มอันนี้เป็นพันเลยนะเล่นอะไรอ่ะเออคิดคิดหน่อย
จริงเหรอ จริงเหรอแล้วนี่อะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือพี่ของพี่ไง
อ๋อ
<laughs> จริงๆมันคือร้อยกว่าบาทไม่ไม่
พี่โอ ฮะ
พี่แปลเปล่า
ฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ห้า ห้าสี่สามสองเอ๊ะ
สติกเกอร์ปิดอะ เหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรวะเหมือนเจ๊เจ๊ไฝ่อะ
ไฝ เจ๊ไฝเจ๊ไฝ
สวัสดี อืม เอารู้ไหมมันล้างไม่ออก
อืม โอ้ยพี่ถ้ามันล้างไม่ออกดูหน้าผมก่อนอ่ะจริงๆผมไม่อยากแกล้งพี่โอหรอกครับผมแกล้งแค่นี้พอครับ
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย่อ่ะ
นี บอกเลย
อ้าวอะไรนะครับ <coughs> วาดหัวใจเขียนว่าออฟโรดเลยครับ ทุกคนมันล้างไม่ออก
หา หาแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มันล้างออกมันล้างออกมันล้างออกออฟโรดมี
อ๋อ
cleansing อยู่ห้องแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อแล้วรถกลับบ้านสภาพนี้เลยเหรอ
เอ อใส่แมสไง
ใส่แมสเลย
ใส่แมสมันล้างออกมันล้างออกเดี๋ยวพี่ล้างให้ เอาก็ใกล้หมดเวลาแล้วทุกคนออฟโรดเป็นไงบ้างช่วงนี้เหนื่อยไหม
ก็ช่วงนี้ก็นับว่าเหนื่อยมากๆเลยเพราะว่ารถแบบทำงานแบบ ทั้งวันเลยจริงๆอ่ะแล้วก็แบบบางทีพี่อู๋โทรมาแล้วยังบอกเออรถถ่ายซีรีส์อยู่เลย
พอพอออฟโรดโทรมาอูก็หลับแล้วเรียบร้อย
ใช่ ก็คือบอกเลยว่าเห็นไหมเอารถบอกแล้วว่าเราเราไม่ค่อยแทบแทบไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะช่วงนี้